สวัสดีครับนักเรียนวันนี้มาพบกับครูภูเบศอีกครั้งนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์กันนะครับเราเดินทางมาถึงหน่วยที่ 2 กันแล้วนะครับหน่วยที่ 2 นี้นะครับเป็นเรื่องรูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์นะครับซึ่งเรามาดูผังการเรียนรู้นะครับว่ารูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์มีอะไรบ้างนะครับ รูปแบบที่1นะครับรูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานจิตรกรรมอันนี้เราได้เรียนกันไปแล้วนะครับในครั้งที่แล้วนะครับแต่ครั้งนี้เราจะมาเรียนในรูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานประติมากรรมกันครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับนักเรียนเปรียบเทียบกันด้วยนะครับและรูปแบบที่3นะครับรูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานภาพพิมพ์ครับผม นะครับเรามาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยนะครับรูปแบบวัสดุอุปกรณ์ในงานประติมากรรมเรามาดูนะครับงานประติมากรรมเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับมันมีหน้าตาเป็นแบบไหนนะครับมันมีลักษณะอย่างไรบ้างนะครับครูจะมีรูปตัวอย่างให้กับพวกเรานะครับได้ดูกันนะครับว่าภาพที่เราดูนะครับเป็นผลงานประติมากรรมลักษณะใดนะครับมาดูภาพที่1กันเลยครับภาพที่1นี้เป็นผลงานลักษณะใดเอ่ย มีคำตอบอยู่แล้วหรือเปล่าตอบครับเป็นงานประติมากรรมนะครับประเภทงานปั้นนั่นเองนะครับมาดูรูปที่2กันครับ รูปที่2นะครับเป็นผลงานประติมากรรมลักษณะใดเอ่ย เป็นผลงานประติมากรรมลักษณะของการแกะสลักนั่นเองนะครับมาดูรูปที่3ครับ เป็นผลงานประติมากรรมลักษณะใด อ้าวตอบครับตอบครับ เป็นผลงานประติมากรรมประเภทของการหล่อนั่นเองนะครับเรามาดูนะครับรูปต่อไปนะครับเป็นผลงานประติมากรรมประเภทอะไรเอ่ย เป็นผลงานประติมากรรมประเภทการเชื่อมนะครับ นะครับรูปต่อมานะครับ เป็นผลงานประติมากรรมประเภทใดเอ่ย เป็นผลงานประติมากรรมประเภทสื่อผสมนั่นเองครับผม มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับทั้งหมดนี้ที่เราได้ดูมาทั้งหมดเนี่ยเป็นงานประติมากรรมทั้งหมดเลยนะครับแต่ใช้วัสดุที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับ ครับจากที่เราได้ร่วมกันสังเกตนะครับของผลงานประติมากรรมกันไปแล้วนะครับทีนี้เรามาดูนะครับว่าวัสดุอุปกรณ์ของงานประติมากรรมนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับมีสิ่งที่เรารู้จักหรือเปล่านะครับไปดูพร้อมๆกันครับผม ภาพนี้เราเห็นและเราน่าจะเคยได้สัมผัสกันแล้วนะครับตั้งแต่ประถมนะครับเราได้ใช้มันมาหมดแล้วนะครับก็คืออะไรเอ่ยดินน้ำมันนั่นเองนะครับต่อมาครับอันนี้ทุกคนรู้จักดีนะครับ หนังสือพิมพ์นะครับก็คือกระดาษนั่นเองครับต่อมาครับ อันนี้คืออะไรครับ คือ ดินเหนียวนะครับดินเหนียวนะครับต่อมาครับ นะครับภาพนี้คืออะไรเอ่ยนะครับเราเคยเห็นหรือเปล่าอาจจะเคยเห็นนะครับอาจจะเคยเห็นหรืออาจจะเคยนำไปสร้างสรรค์ผลงานบ้างก็ได้นะครับมันคืออะไรเอ่ย ปูนปลาสเตอร์นั่นเองนะครับปูนปลาสเตอร์นะครับต่อมาอันนี้คืออะไรครับ เป็น ไม้นั่นเองครับไม้นะครับต่อมาคืออะไรครับ คืออะไรเอ่ยสำริดโลหะสำริดนะครับ ต่อมาครับเป็นอะไรครับ เป็นแผ่นสแตนเลสนะครับนะอีกอันนึงครับคืออะไรเอ่ยหินนะครับทั้งหมดนี้นะครับในหน้านี้นะครับก็จะเป็นวัสดุที่นักเรียนนั้นอาจจะไม่เคยใช้นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่นั้นศิลปินนั้นก็จะนำไปใช้ผลงานนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมนะครับเพราะว่ามันเป็นวัสดุที่ เหมาะกับการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมที่เป็นชิ้นใหญ่ๆนะครับลักษณะประมาณนั้นนะครับนะต่อมานะครับเรามาดูงานประติมากรรมนะครับว่าประติมากรรมที่ครูยกตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยใช้วัสดุอะไรในการสร้างสรรค์ผลงานครับผม ภาพที่1นะครับใช้วัสดุอะไรเอ่ยเป็น ดินเหนียวนั่นเองนะครับดินเหนียวรูปภาพต่อมาครับรูปภาพต่อมาเนี่ยใช้วัสดุอะไรในการสร้างสรรค์ผลงานครับ อันนี้นักเรียนน่าจะเคยสัมผัสกันแล้วครับใช้ดินน้ำมัน นะครับน่าจะเคยสัมผัสกันแล้วนะครับตั้งแต่เด็กๆแล้วนะครับ ทีนี้ระหว่างผลงานนะครับที่เกิดจากการใช้ดินเหนียวกับผลงานที่เกิดจากการใช้ดินน้ำมันเนี่ยนะครับสองผลงานเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนักเรียนลองคิดกันดูครับว่า2ผลงานเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ นะให้เวลาสัก3วิด้วยกันครับ3 2 1เฉลยครับผลงานทั้ง2ผลงานเนี่ยนะครับมีความแตกต่างกันที่ความสวยงามนะครับความสมจริงเพราะว่าดินน้ำมันเนี่ยนะครับจะเหมาะกับการสร้างสรรค์ให้เกิดความสวยงามความสมจริงมากยิ่งกว่าเพราะอะไรครับเพราะว่าดินน้ำมันเนี่ยนะครับดินน้ำมันมีสีที่หลากหลายกว่านะครับเพราะฉะนั้นจึงสามารถสร้างสรรค์ผลงานที่มันได้หลากหลายกว่ามากกว่าผลงานที่เกิดจากการสร้างสรรค์ด้วยดินเหนียวนั่นเองนะครับการที่เรานั้นนำวัสดุนะครับอุปกรณ์นะครับดินเหนียวหรือว่าดินน้ำมันนะครับวัสดุที่มีความอ่อนนุ่มนะครับมาสร้างสรรค์ผลงานนะครับเป็นงานประติมากรรมขึ้นมาเนี่ย รูปแบบนี้เขาเรียกว่าเป็น การปั้นนั่นเองครับผม นะการปั้น ครับนักเรียนเรามาดูผลงานประติมากรรมต่อมานะครับว่าใช้วัสดุอะไรในการสร้างสรรค์ผลงานครับถ้าดูจากภาพนักเรียนน่าจะตอบได้นะครับว่ามันคือไม้นะครับภาพต่อมาครับ ภาพต่อมานี้จะมีลักษณะเป็นแบบไหนครับมีความแข็งแรงนะครับนะลักษณะนี้จะเป็นอะไรเอ่ยหินนั่นเองนะครับหินนะครับต่อมาครับ นักเรียนครับวัสดุนี้นะครับที่ใช้ในการสร้างสรรค์นะครับเป็นการเอาส่วนย่อยออกนะครับจากส่วนรวมนะครับเพื่อให้เหลือในส่วนที่เราต้องการหรือที่ศิลปินต้องการนะครับลักษณะนี้เขาเรียกว่าการแกะสลักนะครับซึ่งการแกะสลักเนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือเป็นการ สร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมเชิงลบนะครับเชิงลบนี่คืออะไรเชิงลบก็คือการเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับเอาส่วนที่ไม่ต้องการออกนะครับให้เหลือในส่วนที่ต้องการอย่างเดียวนะครับ ครับเรามาดูงานประติมากรรมต่อมานะครับว่าประติมากรรมนะครับชิ้นนี้ใช้วัสดุอะไรในการสร้างสรรค์ผลงานนะครับนะจากที่เห็นในรูปภาพนี้นะครับนักเรียนคิดว่าใช้วัสดุอะไรเอ่ย โลหะสำริดนะครับโลหะสำริดซึ่งโลหะสำริดเนี่ยจะมีความแข็งแรงมากๆนะครับในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมนะครับนะ โดยนะครับจะต้องทำอย่างไรนะครับนะโลหะสำริดเนี่ยจะต้องผ่านวิธีการหล่อนะครับหล่อนะครับด้วยความร้อนนะครับซึ่งการหล่อลักษณะแบบนี้จะต้องมีแม่พิมพ์นะครับเราจะเห็นว่านะครับเรากำลังเทสำริดลงไปในแม่พิมพ์นั่นเองนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ปล่อยให้มันมีเกิดการเย็นตัวขึ้นมานะครับแล้วก็จะกลายเป็นผลงานประติมากรรมขึ้นมาครับ มาดูภาพต่อมาครับในงานประติมากรรมชิ้นนี้นะครับเราจะเห็นว่าเป็นการใช้วัสดุอะไรเอ่ยครับ เป็นวัสดุปูนปลาสเตอร์นั่นเองนะครับซึ่งปูนปลาสเตอร์เนี่ยนะครับนักเรียนน่าจะเคยได้สัมผัสกันมาบ้างแล้วนะครับไม่มากก็น้อยนะครับซึ่งการทำงานประติมากรรมปูนปลาสเตอร์เนี่ยนะครับจะต้องประกอบไปด้วย1นะครับปูนปลาสเตอร์แล้วก็2ก็คือแม่พิมพ์นั่นเองนะครับซึ่งเราจะต้องผสมน้ำนะครับกับปูนปลาสเตอร์แล้วก็เอาไปใส่ในแท่นพิมพ์นะครับทำให้เกิดเป็นงานประติมากรรมขึ้นมาซึ่งกระบวนการผลิตผลงานลักษณะนี้นะครับโดยใช้แม่พิมพ์นะครับเขาจะเรียกว่าเป็นการหล่อนั่นเองนะครับเพื่อให้เกิดการเหมือนต้นแบบได้มากที่สุดนะครับ มาดูประติมากรรมชิ้นต่อมานะครับประติมากรรมนี้ใช้วัสดุใดในการสร้างสรรค์ผลงานครับนักเรียน ถ้าเราดูเราสามารถตอบได้ไหมใช้วัสดุอะไรครับ แผ่นโลหะนะครับซึ่งแผ่นโลหะเนี่ยจะต้องเอามาประกอบกันเพื่อให้เกิดเป็นรูปร่างรูปทรงที่เราต้องการนะครับโดยวิธีการทำอะไรครับการเชื่อมนั่นเองนะครับทำให้เกิดเป็นผลงานที่เราต้องการตามที่เราวางแผนไว้การนำแผ่นโลหะนะครับมาเชื่อมมาตัดมาต่อนะครับเพื่อให้ได้เป็นส่วนที่เราต้องการนะครับเป็นรูปทรงรูปร่างที่เราต้องการขึ้นมานะครับผลงานลักษณะนี้เขาเรียกว่าการเชื่อมนั่นเองนะครับ ครับนักเรียนเรามาดูประติมากรรมต่อมานะครับประติมากรรมนี้ใช้วัสดุอะไรในการสร้างสรรค์ผลงานบ้างครับไปดูครับ มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับมีอะไรบ้างครับมีไม้แน่นอนอยู่แล้วครับ1 2มีอะไรอีกมีโอ่ง3อะไรครับ โลหะแล้วก็อะไรอีกกระดาษนะครับจะเห็นว่าผลงานนะครับประเภทนี้ใช้ลักษณะของวัสดุเนี่ยเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นการสร้างสรรค์ผลงานนะครับที่เกิดจากการใช้วัสดุที่มันหลากหลายไม่ว่าจะเป็นกระดาษไม้โลหะหรือวัสดุอื่นๆนะครับเป็นวัสดุเหลือใช้ก็สามารถนำมาสร้างสรรค์เป็นผลงานประเภทนี้ได้นะครับผลงานประเภทนี้นะครับ เป็นผลงานประเภทสื่อผสมนั่นเอง ครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องวัสดุอุปกรณ์กันไปแล้วนะครับการเรียนรู้วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานประเภทประติมากรรมนะครับมันมีประโยชน์ต่อการสร้างสรรค์ผลงานอย่างไรครับอย่างไรเอ่ย ทำให้ใช้วัสดุอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมนะครับได้ถูกประเภทถูกวิธีนั่นเอง เอาแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เรียน รูปแบบวัสดุอุปกรณ์กันไปแล้วนะครับของงานประติมากรรมเรามาสรุปกันนะครับว่า รูปแบบ วัสดุอุปกรณ์ของงานประติมากรรมนั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ หนึ่งคือการปั้นนะครับโดยการใช้ดินเหนียวหรือดินน้ำมันนะครับ 2 การแกะสลักนะครับเป็นการใช้ ไม้หรือว่าหินนั่นเอง 3 การหล่อนี่ก็คือการใช้ปูนปลาสเตอร์หรือสำริด 4 การเชื่อมก็คือการใช้นำโลหะมาประกอบนะครับเพื่อให้เกิดเป็นรูปต่างๆนะครับและก็ 5 นะครับสื่อผสมนี่คือการนำวัสดุเหลือใช้พวกไม้พวกกระดาษหรือว่าจะเป็นแผ่นโลหะอะไรต่างๆเนี่ยนะครับนำมาประกอบกันเพื่อให้เกิดความสมดุลนะครับ เกิดเป็นผลงานประติมากรรมขึ้นมา เอาแล้วนะครับหลังจากที่เราได้เรียนมานะครับครูมีภาระงานให้พวกเราได้ทำกันนะครับ ก็คืออะไรเอ่ยครูจะให้นักเรียนนะครับเลือกผลงานนะครับประเภทประติมากรรมนะครับมา2ชิ้นด้วยกันนะครับมา2ชิ้นแล้วนักเรียน วิเคราะห์เปรียบเทียบนะครับระหว่างผลงานชิ้นที่ 1 กับผลงานชิ้นที่2นะครับว่ามีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรนะครับมีความเหมือนและความแตกต่างกันอย่างไรดังภาพด้านขวานี้นะครับนะนักเรียนจะต้องมีอะไรบ้างครับ 1. ชื่อผลงานนะครับ 2. ชื่อศิลปินนะครับแล้วก็ 3. เทคนิควิธีการนะครับแล้วก็ 4. วัสดุที่ใช้นะครับอันนี้เน้นย้ำเรื่องวัสดุนะครับเพราะว่าเรากำลังเรียนเรื่องวัสดุอุปกรณ์นะครับนะโอเคนะครับเราไปลงมือทำกันได้เลยครับผม โอเคนะครับหลังจากที่เราได้ทำชิ้นงานกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูจะมาเฉลยไปพร้อมๆกันนะครับนะของงานที่ครูได้เลือกมานะครับนักเรียนมาดูตัวอย่างนะครับที่ครูนำมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับซึ่งตัวอย่างนี้2รูปนี้มีความแตกต่างและเหมือนกันอย่างไรนะครับเรามาดูก่อนนะครับภาพที่1นะครับเป็นภาพเด็กนะครับที่กำลังนั่งอยู่นะครับชื่อผลงานว่าสงสัยนะครับโดยศิลปินสมชายเถาทองนะครับเทคนิคที่ศิลปินใช้ก็คือแกะสลักหินนะครับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานชิ้นนี้ก็คือมีหินและก็เครื่องมือแกะสลักนั่นเองนะครับภาพที่2นะครับชื่อภาพว่าอะไรเอ่ยครับชื่อภาพว่าพืชพันธุ์สัญลักษณ์แห่งชีวิตนะครับศิลปินก็คือ วิโชคมุกดามณีนะครับเทคนิคที่ใช้เป็นการเชื่อมเหล็กนะครับเครื่องมือวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ก็คือเหล็กเครื่องมือ เชื่อมเหล็กนั่นเองนะครับทีนี้มาดูนะครับทั้งสองผลงานนี้มันมีความเหมือนกันที่ตรงไหนนะครับสิ่งที่มันเหมือนกันนะครับก็คือวัสดุพื้นผิวระนาบในการตั้งผลงานนั่นเองครับมีความเหมือนกันนะครับ ครับเรามาสรุปความรู้ความเข้าใจในงานประติมากรรมกันครับนักเรียนครับงานประติมากรรมเนี่ยเป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่มีรูปทรงลักษณะเป็น3มิตินั่นเองนะครับ ซึ่งการสร้างสรรค์ผลงานลักษณะนี้นะครับมีวิธีการสร้างสรรค์ที่ แตกต่างกันออกไปนะครับไม่ว่าจะเป็นการปั้นการหล่อการเชื่อมนะครับการแกะสลักรวมไปถึงการ สร้างสรรค์ผลงานประเภทสื่อผสมนะครับก็เป็นงานประติมากรรมทั้งหมดนะครับโดยการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมนะครับในแต่ละประเภทนะครับก็จะใช้วัสดุที่แตกต่างกันออกไปนะครับทำให้รูปแบบนะครับของผลงานก็จะแตกต่างกันออกไปนั่นเองนะครับ เอาละครับนักเรียนหลังจากที่เราได้เรียนรู้เนื้อหาเกี่ยวกับวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างสรรค์ผลงานประติมากรรมกันไปแล้วนะครับครูหวังว่านักเรียนคงจะได้นำความรู้ในวันนี้นะครับไปประยุกต์ใช้ในการสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ไม่ว่าจะเป็นการปั้นการแกะสลักการหล่อการเชื่อมรวมไปทั้งสื่อผสมด้วยนะครับหรืออาจจะนำผลงานของ งานประติมากรรมเนี่ยนะครับไปจัดนิทรรศการเผยแพร่ให้กับผู้อื่นได้ชมด้วยนะครับหรืออาจจะนำผลงานนี้นะครับอัดลงโซเชียลนะครับเพื่อเป็นการ เผยแพร่อีกช่องทางหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทางของ Facebook Instagram หรือว่าช่องทาง YouTube ก็ตามนะครับ และรูปแบบวัสดุอุปกรณ์ของเรานะครับในงานทัศนศิลป์ยังไม่จบเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับสวัสดีครับ